ครับสวัสดีครับพบกับผม DEAW CHANNEL ครับในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกำจัดจิ้งจก นะครับไอ้จิ้งจกนะครับโดยปกติของเขาเนี่ยครับเขาจะออกมาหากินนะครับในช่วง เย็นช่วงที่เราเปิดไฟนะครับก็จะมาหากินพวกแมลงต่างๆที่เราเปิดไฟตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเต็มบ้านเลย เห็นไหมครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้ครับ คือจิ้งจกเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งนะครับที่ นิสัยไม่ดีนะครับที่ไม่เป็นที่เป็นทาง เพราะว่าอะไรครับกินเสร็จนะครับกินเสร็จแล้วเขาไม่ยอมเข้าส้วม นะครับเขาจะขี้ตามซอกหลืบนะครับตามกล่องรองเท้าบางทีเราเดินเข้าไปเหยียบนะครับหรือบางทีเราไปเดินสัมผัส ไปโดน ขี้ของเขาเนี่ยครับแล้วเราล้างมือนะครับทำความสะอาดไม่ดีก็อาจจะทำให้เราเกิด โรคได้เพราะว่าในของขี้จิ้งจกนะครับเขาจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ เชื้อแบคทีเรียตัวนี้นะครับเวลาเราไปสัมผัสหรือไปโดนแล้วก็เข้าสู่ร่างกายของเรานะครับแต่ทำให้เป็นโรคอุจจาระร่วงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่ครับ อันนี้นะครับก็คือพวกนี้นิสัยไม่ดี เราจะ ต้องจัดการนะครับโดยการไล่ออกจากบ้านนะ ไล่ออกไปเลย เพราะขี้ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีนะครับ ทำน้ำยาไล่จิ้งจกกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับเราก็มาดูส่วนผสมนะครับหรือว่าวัตถุดิบเนี่ยในการที่จะทำน้ำยาไล่จิ้งจกกัน อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นหอมแดง นะครับหอมแดงตัวนี้เราจะใช้2หัวครับ อันดับแรกนะครับเราจะหั่นหอมแดงก่อนนะครับให้เพื่อนๆดู อย่างนี้ครับปอกเปลือกออกนะครับ หั่นหัวท้ายอย่างนี้ แล้วก็เปลือกเขาออกเนี้ยครับ นี่ครับเปลือกแดงตรงนี้ครับเอาออกครับ เราก็จะหั่นอย่างนี้นะครับ กลิ่นของหอมแดงจะฉุนมากครับก็คือเราจะใช้ สาร ระเหยหอมระเหยเนี่ยครับจากหอมแดงนี่ครับ ก็คือให้เขาออกมาเยอะอันนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กก่อนนะครับ นี่ครับหั่นเป็นชิ้นเล็กเลย หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ น้ำมันหอมระเหยของเขาจะได้ออกมาเยอะขนาดคนเรานะครับเวลาเราหั่นหอมนะครับยังแสบตาเลยแล้วก็ใส่ในถ้วยก่อนนะครับ อย่างเงี้ยครับใส่ในถ้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ครับนี่ผมหั่นยังแสบตาเลยนะครับ นี่แบบนี้ครับ อันนี้เราจะทำแบบ รุนแรงเลยนะครับ คือญาติดีกันไม่ได้แล้ว ต้องไล่ออกจากบ้านอย่างเดียว ต่อไปครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราหั่นหอมเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นครับก็จะเป็นสารส้มนะครับ สารส้มตัวนี้นะครับ เรา จะนำไปทุบนะครับ หรือว่าตำให้ละเอียดก่อนนะครับ แบบนี้ครับ ใส่นะครับ1ช้อน ใส่ลงไปในตรงนี้ครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูเราก็จะใส่ลงไปอย่างนี้ครับ ประมาณสัก1ช้อน โอเคครับ จากนั้นครับเติมน้ำเปล่า แล้วก็ใส่ประมาณสัก ค่อนถ้วยนะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นครับหมักไว้ประมาณ5นาทีครับ ให้ น้ำมันหอมระเหยนะครับ กับน้ำส้มสายชูแล้วก็สารส้มที่เราผสมในถ้วยตรงนี้นะครับ ให้มันเข้ากันได้ดี จากนั้นนะครับเราก็จะนำ ส่วนผสมตรงนี้นะครับ ที่เราหมักไว้ เทลงไปในฟอกกี้ครับ แต่น้ำตรงนี้มันน้อยใช่ไหมครับ เราเติมน้ำเปล่าลงไปก็ได้ เอาน้ำเปล่าใส่ฟอกกี้ไปก่อนก็ได้ครับ เราต้องฉีดเยอะเลย ก็ประมาณขวดนี้ครับ ประมาณ อันนี้ประมาณ600 ซีซี นะครับ1ขวดพอดี จากนั้นครับเราก็นำส่วนผสมที่เรานี่ครับ ที่เราหมักไว้นะครับ เทลงไปเลย โอเคครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับ ในนี้ครับจะเป็นหอมที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะครับ แต่ตัวนี้เราหมักไว้แล้ว5นาที เราไม่ต้องใส่ตรงนี้ไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องการหมักก็คือเราจะใส่ตรงนี้นะครับ ลงไปในฟอกกี้เลย แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือไอเศษเล็กๆนะครับ เศษเล็กๆตรงนี้นะครับ จากหอมแดงนะครับ มันก็จะมาติดตรงนี้นะครับ ติดตรงปลาย สายดูดขึ้นมาตรงนี้ครับ เราก็ ป้องกันนะครับ ก็หาผ้าขาวบางก็ได้ หรืออะไรก็ได้ครับ มาห่อไว้ตรงนี้ครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้เขาดูด ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเวลาเราฉีดก็จะได้ปกตินะครับ แต่ตัวนี้เราหมักไว้แล้วนะครับ หมักไว้แล้วก็ ไม่ต้องเอาใส่ไปครับ เพราะแค่ในกลิ่นนี้ก็ฉุนแรงมากพอแล้ว จากนั้นเราก็ ปิดฝาครับเขย่า อีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราก็ไปทำการ ไล่จิ้งจกนะครับที่ ไม่รักดีเนี่ยครับ ออกจากบ้านเราไป นะเดี๋ยวไปไล่กันครับ ครับหลังจากที่เราได้น้ำยา กำจัดจิ้งจกมาแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการฉีดเลยนะเพื่อนๆดูเห็นไหมครับ โน่น อยู่สบายแล้วครับ กินสบายเลยนะอ้วนพี อ้วนฉุเลยสบายเลย อย่างนี้ ไปเลยทางใครทางมัน เราจะทำการฉีดนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนโอ้โหวิ่ง วิ่งวิ่ง เห็นไหมครับ วิ่งไปเลย ได้กินเป็นไงเนี่ย เรียบร้อยมาตรงนี้อีกทีตามซอกหลืบอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะชอบ หลบซ่อนอยู่ตามนี้ครับโอ้โหกลิ่นแรงมากครับ นี่เราจะมาฉีดดูเพื่อนเห็นไหมครับ ตัวข้างบน นี่ ฉีดไล่เลย โอ้โหกลิ่นฉุนมาก แรงมากครับนู้นครับวิ่งหนีไปแล้ว นี่เราไปดูกันโอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ครับ นี่เป็นไง โอ้โหได้กลิ่นวิ่งหางจุดตูเลย เห็นไหมครับนี่ ไปครับไป ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่เราฉีดเมื่อกี้นะครับที่เราฉีดที่แรกเมื่อกี้ ไม่มีเลยครับไม่มีสักตัวเลย หายเกลี้ยงเลย เห็นไหมครับ ที่เราฉีดไปเมื่อกี้ครับ หายเกลี้ยงเลย คือน้ำยาตัวนี้ครับ จะกินฉุนกินแรงมากก็คือจากน้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็จากหอมหัวแดงที่เราผสมไปแล้วก็ที่เราเติมเข้าไปก็สูตรพิเศษก็จะเป็นของสารส้มนะครับอันนี้ก็ถือว่าเด็ดสุดยอดนะครับ นี่ก็คือวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการไล่จิ้งจกออกจากบ้านเรา เพื่อนๆนะครับก็ลองไปทำดูครับได้ผลตอบรับยังไงคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ